เฮ้ฮัทเช้าลิเกโรงใหญ่มาแล้วจ้า
เอสลามา ลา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  ลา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  โปรดเถิดพี่น้องมาดูลำลองของลิเกโรงใหญ่ได้รวบรวมศิลปินมากมาย ทั้งหญิงและชายพร้อมให้ท่านชม ลื่นลมหาความสำราญด้วยผลงานเป็นที่นิยม ติดตามชมเลยหนอ มานั่งรออยู่หน้าทีวีเชิญนั่งรออยู่หน้าทีวีควบคุมทีมงานความมาตรฐานโดยพงศักดิ์ สวนศรีในเรื่องร้องลำต้องทำให้ ดี ลิเกทีวีก็ยังเป็นที่ศรัทธา ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้อย่างแน่นหนา ถึงเวลาก็มาคอยชมเสาร์อาทิตย์เชิญติดตามชม
เราผู้กล้า ป่าวิลัง ผู้มีมานะ เหนือมนุษย์ เรารักศักดิ์ศรี เป็นที่สุด เอกบุรุษ ใจแก่ง อันสาลวิน ถิ่นเจริญ ก็เพราะว่าเดินตามเรา ทั้งอักลัก ลากเงา ไม่ลืมเรา ลืมแหล่ง เหมือนลมพายุ ที่ดุเดือด พอเรามันเลือดสีแดง
พ่อท่านปวิระขอรับ ข้าอัศมาพร้อมแล้ว ที่จะออกรบ กู้ชาติสารวินของเรากลับคืนมา
ดีละอักษมาลูกพ่อ โดยบัดนี้ มีคำสั่งของ พระแม่เจ้า อักษมาสุรบดี ให้รวบรวมพล กองพลสาวริน หักด่านศรีพระบางณบัดนี้ ช้า ทุกคนหยุดก่อน เราขอสงบศึก หน้าฝนนี้ถ้าเราสู้กันต่อไป ก็ลังจะทำให้ทหารหารของเรา ล้มตายกันมากมาย เอาไว้ หน้าแล้ง เราเข้ามาเจอในสมรภูมิรบแห่งนี้อีกทีหนึ่ง
เสือเท่าเจ้าเล่ห์ปาวีระ ยายจึงสั่งพักทัพแล้ว สงสัยว่าท่าน คงจะเห็นว่าทหารของท่าน ล้มตายเกินการ ประการสำคัญ นักรบเยี่ยงท่าน ที่ผ่านสมรภูมิรบมานับครั้งไม่ถ้วน คงจะกลัวตาย เพราะเด็กรุ่นลูกอย่างพวกข้ากำมัง
ใช
เฮ้ย
่
ปากดีอย่างนี้
อ้าว
ออกมาสู้กันเลยดีกว่า
เอาเฮ้ยเอาเลย
ก็เอาสิวะ
ก็มาดีกว่า
ช้าก่อน ท่านนายทัพปาวีระ นับว่าท่านนั้นเล็งเห็นประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่ว่าทัพจะพ่าย หรือได้ชัยชนะ การศึกการสงคราม ก็ต้องรู้เอาไว้ณเบื้องหน้า เจ้าก็เหมือนกัน
ท่านสายัน
แม้จะเป็นศัตรู ก็ควรจะได้ให้เกียรติ สืบลูก ชั่วหลาน จะได้มีทราบแช่งกลดา ว่าเจ้า กระทำการอันมิบังควร เมื่อเห็นเป็นเช่นนี้ ข้าพเจ้า ก็คงต้องแล้วแต่ความพิจารณาของท่านปาวิระ เมื่อพักทัพ พ้นจากหน้าฝน เข้าสู่แล้ง ก็คงจะได้ประฝีมือกันใหม่
ได้ ขอบคุณท่านมาก ที่อบรมเด็ดไอ้ ยังไม่สิ้นกินน้ำนมอย่างเจ้า
ปาวีระ
ปากกล้ายิ่งนะ
ระวังตัวไว้นะมึง
เราผู้กล้า ป่าวิลัง ท่านยอมสละ เรื่องรบ ขอหยุดสงครามความสงบ ผู้เจนจบ สนาม เคยเป็นศัตรู คู่อาฆาต ทำเพื่อชาติ เพื่อแผ่นดิน ขอย้ายฐาน กลับถิ่น เหมือนอัศวินคืนธรรม ขอหยุดสงครามฆ่าเข็น ขอหยุดสร้างเวรสร้างกรรม
ไม่ใช่ว่ากลัวหรือไง
ข้าลึกกลัวเจ้า เด็กอย่างเจ้าจะรู้อะไรเล่า
ท่านงามเหลี่ยม เหลี่ยมลาย ช่างเลิศ เหมือนนายฉลอง จึงน้อมนอบ ตอบสนอง ดาบทวน ไม่ต้อง กระนำขอวางอาวุธ ยุทโธปกรณ์ กันนำไว้ก่อน ดังกล่าว ยกมือขึ้นทาบ กราบเท้า
หน้าหมันไส้
เป็นเสือ ที่เข้าสู่ธรรม เราจะ ไม่คิด ระแวง ถ้าหากจะแวง กัดว่า เป็นนายทัพ ดาบนา ก็คงจะพังสุขลำ เชื่อในท่านปา วิระ สม สถานะ ผู้นำ
ขอบใจมาก เราพูดคำไหนเป็นคำนั้น
นึกเกียรติพระเอก อเนกประสงค์ ไอ้นายก็โกงแจ้งเกิด ศัตรูหรือมิตร คิดเอาเถิด ฟังแล้วให้เกิด อารมณ์คำนี่ข้าฟัน กันมาเป็นเดือน กลับมาเป็นเพื่อน พวกพ้อง น่าจะเป็นพี่ เป็นน้อง ที่ร่วมท้อง อุปถัมภ์ ไอ้พวกตาขาว เห่าไม่กัด มันเสียชาติ ที่มันเกิด
หุบปากเจ้าบ้าง
พอยอดบุรุษ สุดประเสริฐ เรานี้ขอเปิดใจถาม จะเป็นผู้นำ แห่งความสวย ถ้าเจอสำรวยลืมคำ
ไอ้มูลธา มึงบ้าหรือดี กูอยากจะตี แสกหน้า ทำเป็นชีวิต ชอบด่า เห็นในสภา ยังคำ นี่เอกลักษณ์
อ้าว
เจริญรัตน์ เขามีทั้งศาสตร์ ทั้งศิลป์ มีศิลปะ เป็นศิลปิน อยู่ในแผ่นดิน สยาม นี่พ่อฉลองเมืองนนท์ มีแต่ผู้คน รักใคร
ถูกต้อง
โตโพลิเก โรงใหญ่ โถไอ้น้องนาย อย่าห้าม ระวังพ่อเบิ่ม ป่าพงศักดิ์ จะไม่มีฉาก ลองลำ
งั้นเบาๆ อย่าหือ
หุบปากซะบ้างนะ
กระเทือนหลายคนนะนายนะ รักษาสัจวาจา จะถือได้ว่านายทัพของท่าน ยังคงรักษาเกียรติ ขอลาละท่าน
ไปเถอะพวก
เชิญเถิด สมา เจ้าเหยียดหยามข้านัก วันหนึ่ง เราจะต้องกลับมาเจอกันณสนามรบแห่งนี้อีก
พร้อมเสมอ ท่านปาวีระ
จำคำเจ้าเอาไว้ให้ดีไอ้เด็ก
เชิญขอรับท่านพ่อ
วันสลึง
ไปคุณพระเฟด
เหล่าทหารและนางกำลันดูแลความเรียบร้อยให้พร้อมเพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้ เสด็จแล้ว จัดเตรียมให้เรียบร้อยกันเชียว ดูสิ ช่างสง่างามอะไรขนาดนี้นะเพคะทูลกระหม่อม ช่างงดงามจริงๆเชียวเพคะ ทูลหัวของนม สง่างามสมก็เป็นพระองค์หญิงจริงๆเพคะทูลกระหม่อม
นางพญา มหา กษัตริย์ ขึ้นครองราชบัลลังก์ ยึดคุณธรรม นำทาง เพื่อเสริมสร้างบารมี สารวิน ถิ่นกำเนิด วันนี้ จะเกิดเสาหลัก ทุกทุกอนูคือผู้ พิทักษ์ เปี่ยมไปด้วยศักดิ์ศรี ถ้าคนในโลกมีตกข่าว สตรีเทียบเท่าบุรุษ เราอยากเป็นหญิง เยี่ยมจุด ไม่ให้บุรุษย่ำยี สตรีไทย ในประวัติ ขอยึด เป็นปราชญ์ชีวิต วิญญาณทุกหญิง ที่สิง สถิต โปรดแฝงในจิตดวงนี้ ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ลูกขอพรคารวะ สุริโยไทยผู้เสียสละ ทั้งเท้า สุรังนารี สตรีเหล็ก มากันเล็ก งามแค่เพชร เม็ดโต ทั้งดานา ไฮโซ ต่อให้พุทธสรณี วีระสตรี ศรีสยาม การถ้อยคำ จอดคาน ไม่เคยถูกเบรก จากรัฐบาล เหมือนองซาน ซูจี พอบอกว่าค่า ของคน นั้นอยู่ที่ผล ของงาน ขอให้สัจจะ อธิษฐาน เพื่อกดดัน หน้าที่ เป็นความตายขอให้สัจจะ ขอเป็น วีระ สตรี
แม่อยู่หัวเพคะ แม่อยู่หัวเนี่ยเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของเมืองเราอยู่แล้วเพคะ
ชมหญิงมากเกินไปแล้วแม่นางข้าหลวง
โถทูลกระหม่อม
ตอนนี้หญิงสุรสวดี รอข่าวศึก จากท่านอา
ไม่ต้องห่วงหรอกเพคะทูลกระหม่อมหม่อมฉันว่าต้องได้ชัยชนะอยู่แล้วล่ะเพคะ อ้าว มาพอดีเลย
คิดถึงหรือไง องค์
ปวิระ ข่าวศึกเป็นอย่างไรบ้าง
พระแม่เจ้าสุรบดี ขณะนี้เราชนะศึก ยึดด่านพระบางได้แล้ว
ชนะศึก
ดีใจจังเลยเพคะทูลกระหม่อม
รอเพียงแต่ว่า ให้อักษมานั้น ที่เขาเจ้านั้น แต่งตั้งให้เป็นทูต ไปเอาลายสือจาก ของเมืองโยนก กลับให้เราเท่านั้นเอง
ทูลกระหม่อมเพคะ
มันเป็นหน้าที่ของกระหม่อมแล้ว
มีแม่อยู่หัวดีแล้วแม่ทัพเก่งกล้า เราถึงได้มีชัยชนะไงล่ะเพคะ
อังสุมาลูกพ่อ
ขอถวายบังคม พระแม่เจ้าสุรสวดี
ลูกพ่อ ไหนละลายสือจากสินุโล
ท่านพ่อ
พอบอกให้ มีลายสือ ลงมาที่แผ่นทองคำ
ใช่เจ้าค่ะไม่เห็นถืออะไรมาเลย
ไหนล่ะลูก
ด้วยการครั้งนี้ ศรีนุโล ไม่ได้ตอบสารมาบนแผ่นทอง
อ้าว
แต่กลับตอบสารมาบนแผ่นหลังของเกล้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ
ตายแล้วทูลกระหม่อมเพคะ
ว่าไงนะ อังสุมา โอ้ย
ทูลกระหม่อม ทำแบบ หยามกันชัดๆนะเพคะ
ครานั้น นางพญาสารวิน มันดูหมิ่นถึงข้านาง โมโห ไรปัญญาสมาธิ สินุลอง มันอวดโต ข้าจะตอบมอบความ ตาย สั่งผู้นำนาคเวนสีโสพล จงนำคนกำกับ เป็นทัพ ใหญ่ ให้ท่านอา ปาวิระ พร้อมบุตรชาย ยืนความตายให้มัน ได้วันเออเกรง
เชิญเสด็จเพคะแม่อยู่หัว
ข้าก็หม่อมปาวิลัง ไสยาจะนำพล สั่งสั่งทหารทุกคน ทุกคน อย่าได้เกง ไอสุริยาสายัน
ใส่
ไสยามันอวดเก่ง หม่อมฉันจะเล็ง จะเล็ง ตัดหัวมัน
สิลุโร จอมราชนะ พระเป็นกษัตริย์ ทรงสั่ง ทหารไปรบ นอกวัง พระทรงสั่ง สั่งซ้ำ พระเฝ้ามอง นั่งเมอ เฝ้าชะเง้อ ชะแง จะได้หา ทางแก้ ถ้าหากเราแพ้ เพลียงพลำ อยากรู้ว่าข้อ รอพวกเขา ไม่มีใคร ส่งข่าว สักคำ
เขาว่าสงคราม คือความตาย